วันนี้เนี่ยมาต่อยอดกันที่ว่าเฮ้ยที่ชลบุรีเนี่ยมีอะไรทำมากกว่านั้นอีก เอ้ป้าเอาจริงนะผมไปกินฉลามที่อื่นมามันก็ไม่ได้อร่อยอย่างนี้นะมันมีความรู้สึกมันเหนียวเหนียวชลบุรีมีทะเลสวยนะครับ
ตอนแรกบอกจะไม่มีทะเล
<laughs> มี Good morning แหมวันนี้หลายๆคนอาจจะงงว่าปกติเนี่ยพวกเราก็จะต้องอยู่บนมอเตอร์ไซค์นะ
เต็ม
แต่วันนี้มากันชิวๆ
วันนี้เรามา ครึ่งท่อน
ถ้าเกิดย้อนกลับไปดูเนี่ย EP ที่ผ่านมาเนี่ยเราแคมปิ้งกัน
ครับผม
จบท้ายกันที่ Take Time
ครับผม
ใช่ไหมแล้ววันนี้เนี่ยตอนเช้าเนี่ยเราก็จะมาดู activity ว่าเฮ้ยนอกจากที่เราเล่น ATV กันไปแล้วนอกจากที่ไปขี่ adventure ไปแล้วเนี่ยวันนี้เนี่ยมาต่อยอดกันสิว่าเฮ้ยที่ชลบุรีเนี่ยมีอะไรทำมากกว่านั้นอีกรู้ไหมตอนนี้อยู่ที่ไหนตรงนี้
ที่เล่นเซิร์ฟ ไม่ใช่ครับ
เขาเรียกว่า skimboard
skimboard
เคยเล่นไหมฮะ skimboard คืออย่างนี้เล่าให้ฟังก่อนว่าถ้าเกิดว่าที่เนี่ยมันก็จะมีลำธารเนาะชื่อว่าท่าไทร
ครับ
นะท่าไทรเนี่ยก็คือเริ่มจากน้ำตกเมื่อวานที่เราไปกันคลิปที่ผ่านมาเนี่ยชันตะเถนแล้วเสร็จปุ๊บท่าไทรเนี่ยก็จะเป็นแม่น้ำเนี่ยที่ล่องไปเรื่อยๆแล้วไปสุดที่อ่างเก็บน้ำบางพระ
ครับผม
นะ เนี่ยคือหนึ่งกิจกรรมก็คือ skimboard
อ๋อก็คือแสดงว่าเราไปต้นน้ำเมื่อวาน
ใช่
อันนี้เรามากลางน้ำ
ถูก
โอเค
นะเดี๋ยววันนี้เราก็จะไล่ทำกิจกรรมไปเนี่ยตั้งแต่ที่นี่นะยาวไปอ่างเก็บน้ำแต่เดี๋ยวจะไปทำอะไรกันบ้างเดี๋ยวต้องรอติดตาม
งั้นเดี๋ยวผมลอยไปรอที่นู่นเลยได้ไหมพี่
ก็ได้นะแล้วแต่มึงเลย
นั่งเรือยาง
วันนี้นัดเจอน้องหยกโทรมาเรียบร้อยแล้วเขาบอกกาแฟที่นี่ก็อร่อยที่เราลองไงกาแฟอะไรนะ
อร่อย ใช่อร่อยมาก ฮอนดูรัส
เป็นไงฮะ
เป็น signature จริงๆเหมือนแรกยังไม่คิดว่ากินกาแฟนะเหมือนกินไวน์
คือแม่งไม่น่าเชื่อเลยว่าแม่งเหมือนกินไวน์กินวิสกี้มีกลิ่นนะ
ใช่ไวน์วิสกี้
คือรสชาติแม่งอร่อยเลยฮอนดูรัสเดี๋ยวต้องถามว่าด้วยเขาเอามาจากประเทศอะไรพี่หยกนะครับ
ดีมากครับ
อ๋อโอ้สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้ที่เราคุยกัน
ครับผมที่โทรมาหา
วันนี้นี่เป็นไงบ้างวะ skimboard
เมื่อคืนเนี่ยฝนตกหนัก ก็เลยน้ำเนี่ยค่อนข้างสูงนิดนึงแต่ถามว่าเราจะสาธิตเบื้องต้นเนี่ยการวิธีการเล่นเนี่ยก็ยังพอได้อยู่
ครับ โอเคงั้นเดี๋ยวจะไปสอนว่าวิธีการเล่นเล่นยังไงและน้ำเนี่ยต้องประมาณไหนถึงกำลังดีเอ้ยถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราไปตรงนั้นเลยไหมให้
ครับ ฮะครับครับ
ได้ครับ
เขาสอนให้ในน้ำเลยดีกว่า
ครับ
จะได้รู้ว่าต้องประมาณไหน
ฮะ
ต้องมีพื้นฐานอะไรไหมครับเหมือนเล่นสเก็ตมาก่อนได้หรือว่าเล่นเซิร์ฟไม่เหมือน
เหมือนกับว่า คล้ายๆการเล่นสเก็ตบอร์ด พื้นฐานคล้ายๆกันเลย
ไอ้อย่างพี่อย่างเงี้ยคือแม่งเล่นอะไรไม่เป็นเลยอย่างเงี้ย
ฮะ
เราต้องฝึกนานไหม
ก็ต้องมีทักษะในการปล่อยบอร์ดถือบอร์ดแล้วก็การขึ้นบอร์ดด้วยครับ
โอ้ยเฮียทักษะเยอะเหลือเกิน
นิดเดียวพี่นิดเดียว
ครับ
ไม่แต่ว่าพี่มีนี่ไอ้นี่เก่งมากเลย
ปล่อยบอร์ด ถือบอร์ดปล่อยบอร์ดแล้วขึ้นบอร์ดโอเค
ได้ได้ครับ ใช่ใช่ครับ
นี่โหเรานี่เป็นนักสเก็ตโปรสเก็ตใช่ไหม
เค เล่นไถข้างๆกูอยู่แถวบ้านครับพี่
อ๋อเหี้ย
ถ้าพอมีทักษะสเก็ตบอร์ดเนี่ย เล่นค่อนข้างง่าย
อ๋อโอเคละแวกเนี้ยก่อนที่จะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเนี่ยหรือว่ามันเป็นมานานแล้วว่าไอ้ตรงนี้
ไม่ได้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวครับ
แต่ตอนนี้เป็นละ
เนี่ยคือจุดหลักๆแถวเนี้ยคือน้ำตกชันตะเถช่วงน้ำเยอะเนี่ยก็คือช่วงแค่ช่วงหน้าฝน ครับแต่น้ำมันจะแทบไม่ขาดไปจากในลำธารเลย
ก็คือมีตลอดทั้งปี
ก็มีตลอดทั้งปี
คือ เราก็ไม่รู้นะนี่คือครั้งแรกชลบุรีปกติมาแล้วก็อะไรวะ
ไปทะเล
บางแสนใช่ไหมไม่เคยแบบว่ามาแบบดูบรรยากาศอย่างนี้เลยถ้างั้นเดี๋ยวเราไปดูกันนะไม่เสียเวลาไป มีลายด้วย เป็นนี่สับปะรด คือวันนี้เท่าที่ดูแล้วเนี่ยปกติเราเล่น skimboard นี่น้ำแม่งลึกงี้เลยเหรอ
ที่จริงต้องน้อยกว่านี้ครับ ต้องน้อยกว่านี้
โอเคงั้นลงมา
แต่อย่างว่าเมื่อคืนช่วงนี้หน้าฝนนะครับ
ครับ
เมื่อคืนก็ฝนตกลงมาด้วย น้ำไปขึ้นมา
มันก็ไม่ได้ลึกมากแต่ทีนี้เนี่ยไปมาพอจะเล่น skimboard เนี่ยจริงๆน้ำมันต้องอยู่แค่คืบเดียว
ประมาณคืบหนึ่งครับ ถือว่าคืบนึงประมาณคืบหนึ่งเนี่ยถือว่าจะเล่นได้ดี
ประมาณคืบหนึ่ง
ครับ
งั้นวันนี้เดี๋ยวแต่เพื่อนผมเก่งเพื่อนผมเล่นได้น้ำโอ้โห
มันจะจมแล้วนะพี่
เอาละ
ลักษณะ skimboard เนี่ยมันจะเป็นแผ่นไม้กระดานเนาะแล้วก็ ดัดด้านหน้าดัดด้านหลัง ให้มัน หัวท้ายให้มันเชิดนิดนึงเพื่อเวลาเราปล่อยบอร์ดออกไปเนี่ยหัวมันจะได้ไม่ต้องปักน้ำ
อ๋อ เวลาดันต้องดันให้มันเชิดๆ
ใช่ครับให้มันเสมอเรียบไปกับผิวน้ำแล้วกันแล้วก็การวางเท้าเนี่ยควรที่จะวางในตำแหน่งนี้ประมาณนี้ ด้านหลังเท้าหลังเหยียบประมาณนี้
หน้าก่อนแล้วค่อยตามด้วยหลัง
ได้หมดครับแล้วแต่ถนัดก็ ถ้าอย่างผมเนี่ยผมจะเอาเท้าซ้ายนำผมก็เลยจับ เอามือซ้ายจับด้านข้างมือขวาจับด้านท้ายแล้วก็ปล่อยออกไป แล้วก็วิธีขึ้นคืออาจจะนับจังหวะ1 2 3แล้วเราอาจจะกระโดดขึ้นพร้อมกันเลยก็ได้ ผมแนะนำให้ ขึ้นหลังบอร์ดอย่าไปกระโดดขึ้นด้านข้างเพราะถ้าขึ้นด้านข้างเนี่ยบอร์ดมันจะไปแบบนี้ ถ้าเราขึ้นด้านท้ายเนี่ยบอร์ดมันจะพุ่งไปด้านหน้าก็ปล่อยไป1 2 3กระโดดขึ้นครับ
มาซ้ายพร้อมหนึ่ง
เก็บด้วยเฮ้ย
เวลาขึ้น
ต้องอย่างนั้น วิ่งไป
ไม่ลงที่นี่เลย
เอา
เอามาชนหน่อยครับขอบคุณมากเลยหยกขอบคุณมาก บรรยากาศแม่งได้ว่ะ
ชิลเลยนะพี่ครับ
นะชิวอ่ะ ไม่แล้วเหนื่อยไหมเนี่ย
เหนื่อยเลยพี่เหนื่อยอะไรล่ะดูอายุด้วยพี่
คือจริงๆแล้วอ่ะถ้าเกิดน้ำแม่งอยู่คืบนึงอ่ะมันจะไม่เหนื่อยขนาดนี้ใช่ไหม
ไม่เหนื่อยเท่านี้ใช่ครับคือช่วงนี้ฤดูฝนเนาะมันก็เลยน้ำก็เลยค่อนข้างเยอะนิดนึง
โอเคเอ๊ะเราพัฒนาพื้นที่ตรงนี้มานานยังอะครับ
จริงๆแล้วคือผมเป็นคนในพื้นที่เนาะได้ไปรู้จักเพื่อนตามต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยก็เลยไปรู้จักเจ้า skimboard เนี่ยมา ก็เลยมามองพื้นที่ตัวเองว่าอ้าวช่วงที่มันไม่ใช่หน้าฝนเนี่ยน้ำมันไม่ได้เยอะมากก็เลยว่าเอามาเล่น skimboard ได้นี่ก็เลยชักชวนเพื่อนเนี่ยเข้ามาลองเล่นในพื้นที่ที่บ้านดู
คือตอนแรกไม่ได้เป็นธุรกิจ
ใช่ครับ
คืออยากจะเล่นกันสนุกๆนี่แหละ
ใช่ครับ
แล้วก็เราก็ถือว่าเป็นคนที่นำ แหล่งท่องเที่ยวตรงนี้ทำให้คนเนี่ยมาเปิดคาเฟ่กันเยอะแยะเต็มไปหมดเลย
ทำให้ คนด้านนอกเนี่ยเริ่มรู้จักเหมือนกับว่าคนรู้จักเยอะขึ้นเนี่ยก็มาช่วยกันพัฒนาพื้นที่ในละแวกนี้ด้วย
โอเคกี่ปีแล้วครับ
ทำตรงนี้มา3 ปีครับ
3 ปีนะโอ้
แต่ก่อนหน้านี้คือเล่นกับเพื่อนเนี่ยมาก่อนแล้วแล้วก็คนรู้จักเยอะขึ้นเยอะขึ้นแล้วก็อาจจะแบบมีคนแนะนำว่าเอ้ยอย่างนี้เราก็เปิดเป็นคอร์สสอนเลยดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยพัฒนาชุมชนไปในตัวด้วย
ความรู้สึกของคนแถวนี้เนี่ยไฮไลท์ในการท่องเที่ยวความแตกต่างระหว่างที่เนี่ยกับที่อื่นๆเนี่ยมันแตกต่างไงเสน่ห์ของที่นี่เนี่ยความรู้สึกของเราอ่ะคืออะไร
มันยังเหลือความเป็นธรรมชาติเนี่ยค่อนข้างสูง ครับ
ยังสด
ยังเหลืออยู่เยอะมากบรรยากาศ
ครับ
ต่างๆเนี่ยผมว่าค่อนข้างที่จะ อากาศยังค่อนข้างดีอยู่ครับ
ครับ
พิษน้อย
อันนี้เรื่องจริงนะนี่อากาศแบบสบาย
ๆแล้วก็มีแหล่งท่องเที่ยวแถวนี้ก็คือสวนสัตว์เปิดเขาเขียวด้วย น้ำตกชันเถนด้วยอะไรครับแล้วก็ เป็นชายหาดทะเลแถวๆนี้ในละแวกนี้ด้วย
ตั้งแต่หมูเด้งมาเนี่ยตรงนี้นี่คือคึกคักขึ้นเยอะปะ
เลยครับคึกคักขึ้นเยอะเลยครับเพราะว่า ตรงนี้ก็เป็นถนนเส้นผ่านไปทางสวนสัตว์ด้วยเช่นกัน
โอเคขอบคุณมากเลยนะครับขอบคุณมากครับหยก
ยินดีครับ
ก็มาเที่ยวกันได้นะท่าทราย skimboard นะครับเปิดทุกวันนะ
เปิดทุกวันครับ
โอเคขอบคุณมาก
ครับ
มาเอ้ยกาแฟอร่อยมากจริง เป็นไงวันนี้อากาศดีนะ
ดีพี่ ดีที่ไม่ตาย
<laughs> ไอ้เหี้ยฝนตกก็บอกว่าเปียก
ก็เมื่อวานมันตกไม่พักไง
อากาศร้อนก็ร้อน
โอ้นี่มันร้อนร้อนแบบร้อนไม่หุบเลยอะไรของมันเนี่ย
แล้วให้เลือกอะไร
เอาฝนดีกว่า
เอาฝนเนี่ย ไม่เอาใจยากจริงเว้ยคือเมื่อกี้เนี่ยหลังจากที่เล่น skimboard แล้วนะเมื่อวานแบงค์คนพื้นที่เขาก็แนะนำเราบอกว่าเฮ้ยก่อนจะกลับเนี่ยอยากให้ไปอีก2จุดนะจุดแรกก็คือไปที่อ่างเก็บน้ำบางพระ
เพราะเราเมื่อกี้เราไปต้นน้ำกลางน้ำ
ใช่
มาปลายน้ำแล้ว
ใช่อ่างเก็บน้ำบางพระเนี่ยไฮไลท์ของมันก็คือเราเอารถไปถ่ายรูป
ครับผม
วิวสวยแน่นอนแล้วก็ทางก็จะเป็น enduro หน่อย
ๆได้เลยครับพี่
น่าจะพอๆกับเมื่อวานนั่นแหละเสร็จปุ๊บก็จะพาไปกินข้าวกันตรงแหลมฉบัง ร้านนี้เป็นร้าน local เลยชื่อว่าป้าไร
ชื่อดังชื่อดัง
คือปกติแล้วเนี่ยเวลาเรามากินอาหารทะเลส่วนใหญ่ก็สั่งกุ้งเผาปูนึ่งนั่นนู่นนี่ใช่อันนี้บ้านยิ่งกว่าพาไปกินอะไรครับฉลาม
ว้าย baby shark
แล้วแต่มึงอะ เป็นไง วิวดีไหม
วิวโคตรดีเลยพี่
แล้วเมื่อกี้ขี่มานี่เป็นไงบ้างความรู้สึกแต่ละคน
รู้สึกว่าไข่แม่งพามาทางนี้วะบอกคนพื้นที่แบบต่อให้เป็นทางแถวบ้านผมนะ กูก็ไม่มา มึงหาทางสบายๆมาก็ได้มาทางอะไรกันวะเนี่ย
อ่อนแออีกแล้วอ่อนแออีกแล้ว
ไม่เพราะว่าแก๊งเราไงเขาจะมาซื้อแวะซื้อคอนโดอยู่เมื่อกี้
เมื่อกี้ไปดูที่พี่
ที่เป็นไงวะ
หลังเป็นภูเขาข้างหน้าติดน้ำ แต่ว่าพอดีเต็มอยู่
อยู่ไม่ไป
ก็อย่างที่บอกแหละทางแย่แบงค์บอกว่าเอ้ยหน้ามาขี่เล่นนะแล้วก็ที่เราเห็นข้างหลังเนี่ยอันนี้เขาฉลากนะเขาฉลากเนี่ยเป็นจุดชมวิวของศรีราชาเขาถ้าเกิดว่าเราไปอยู่บนเขาเวลาเรามองเราจะเห็นหมดเลย อันนี้จุดนี้แนะนำนะถ้าเกิดว่าใครที่ขับรถยนต์ธรรมดาเนี่ยก็ไปนู่นเขาฉลากนะแล้วก็มาชมวิวมองมานี่ก็จะเห็นแถวนี้หมด เอ้ป้าเอาจริงนะผมไปกินฉลามที่อื่นมามันก็ไม่ได้อร่อยอย่างนี้นะมันมีเขาตกมันเหนียวเหนียวไอ้อย่างนี้นี่คือฉลามป้าไปเอามาจากแถวนี้เลยเหรอแบบคนประมงก็แบบ ตกมาเลย
ใช่ค่ะ
แต่มันมีสูตรพิเศษนะแต่ว่าป้าเขาไม่บอกมันถึงอร่อยอย่างนี้
บอกแล้ว
บอกคือบอกไม่ใช่บอกตรงกล้อง
แต่ไม่ให้รู้
ไม่ให้รู้
ต้องมาชิม
โอเคอ้าว
ถ้าป้าไปบอกหมดเขาไม่มา
ไม่ถ้าหนูจะเอาฉลามเนี่ยโทรมาบอกป้าไหลแล้วป้าไหลหั่นทำแล้วหั่นใส่ถุงให้หนูอย่างนั้นน่ะได้
โอเคถ้างั้นเดี๋ยวพวกผมกินข้าวก่อนป้าไม่รบกวนป้าละ
น่าอร่อย
เพราะเดี๋ยวผมต้อง
หนูถามถูกคนนะเพราะว่าอะไรกินทั้งวันเลย
โอเค
จริงจริง
แล้วใส่กี่ฝาปกติชงแล้วใส่กี่ฝา
ไม่กินเหล้าไม่เป็น
อ๋อกินเหล้า
ไม่เป็นจะกินโซดาทั้งวันอ่ะ
อ่ะ ถ้างั้นป้ากินข้าวต่อกินข้าวต่อป้าขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมาก
ขอบคุณมากครับป้าครับผม เป็นไงฮะบรรยากาศดีๆของผมนี่และสำหรับผู้โชคดีนะที่จะได้รับหูฟังเบาฟุ้งนะครับผู้โชคดีของเราคือ รายชื่อตามนี้เลย ตามนี้เลยนะครับขอบคุณมากที่มาร่วมกิจกรรมกับเรานะเดี๋ยวรอดูคลิปหน้ามีอะไรมาแจกอีกอย่าลืมติดตามกันนะครับขอบคุณมากครับเอา enjoy เป็นไงครับ ZAA Trip by Singha Soda คลิปนี้ปิดท้ายด้วยชลบุรีมีทะเลสวยนะครับ
แล้วบอกจะไม่มีทะเล
มี เอาแต่เอาจริงๆอ่ะผมถามหน่อยว่าใครเคยมาจุดนี้บ้าง ถ้าคุณเคยมาจุดนี้คอมเมนต์มาเลยถ้ามีรูปด้วยยิ่งดีเพราะว่าผมมั่นใจว่าหลายคนเนี่ยไม่รู้หรอกว่าเฮ้ยชลบุรีมีทะเลสวยแล้วก็มีวิวอย่างนี้ด้วยโอ้โหเป็นไงล่ะครับตรงนู้นอะไรครับ
เมืองพัทยาพี่
เกาะฮ่องกง โอ้โหขนาดนั้นอ่ะคลิปนี้ประมาณนี้นะถ้าเกิดว่าเราพูดแต่กิจกรรมในช่วงเช้านะเราก็เริ่มจาก skimboard ก่อนเลยเนาะที่ท่าไซ skimboard จาก skimboard นะครับเราก็ไปกันที่อ่างเก็บน้ำบางพระตอนนั้นทุกคนก็ได้ feel enduro กันหน่อยนะแล้วก็เรามาปิดท้ายที่นี่เมื่อกี้ร้านอาหารป้าไรต้องบอกว่าสุดยอด very good ถ้ามีโอกาสนะครับเรามากันที่นี่แล้วเราก็มาอุดหนุนคนพื้นที่กันนะเฮ้ยโหยกับลืมก่อนจะไปกันครับนี่ สำหรับใครที่อยากได้หูฟังบลูทูธของเบาฟุ้งนะอย่างเช่นเคยนะครับคุณสามารถที่จะโพสต์ภาพที่คุณประทับใจกับขวดโซดาสิงห์นะแล้วก็โพสต์ใต้คอมเมนต์นี้เลยอย่าลืม #ZAATrip ด้วยนะแล้วก็เปิดเป็นสาธารณะนะครับจัดไปเลยฮะสำหรับหูฟังเบาฟุ้งกับ moment ที่ประทับใจกับขวดโซดาสิงห์ คือสาเหตุที่เรามาปิดตรงนี้เนี่ยนะเพราะว่าจริงๆอ่ะถ้าเกิดว่าเราเลยไปตรงนี้หน่อยนึงเนี่ยคือตรงเนี้ยคือเขาแหลมฉบังเนาะถ้าเดินไปตรงนู้นเนี่ยมันจะมีถ้ำทะลุอยู่แต่ว่าก่อนจะมาศึกษาดีๆนะว่าน้ำขึ้นหรือว่าน้ำลงถ้าน้ำลงแล้วก็พวกเราสามารถไปเดินเยี่ยมตรงนั้นได้เดี๋ยวซ่าทริปคราวหน้าเราจะไปไหนรับรองหนึ่งอย่างคือดีและ unseen แน่นอนวันนี้ขอบคุณมากนะครับเดี๋ยวไปซ่ากันใหม่ซ่าทริป by Singha Soda เย้สวัสดีครับเย้